คำสอนหลวงปู่ ตอน ปริศนาแห่งความฝัน ในปัจจุบันนี้ แม้วิทยาการจะก้าวรุดหน้าไปมาก มนุษย์สามารถรู้เรื่องราวเกี่ยวกับสิ่งต่างๆรอบตัวได้มากมาย แต่ก็ยังมีหลายสิ่งที่เป็นปริศนาในใจของมนุษย์ เป็นต้นว่าความฝัน แม้เราทุกคนจะเคยฝันกันมาแล้วทั้งนั้น แต่เราก็ยังมีคำถามเรื่องความฝันอยู่มากมาย เช่น ความฝันเกิดจากอะไร ทำไมเหตุการณ์ในฝันถึงกลายเป็นความจริงขึ้นมา ฝันช่วยแก้ปัญหาได้จริงหรือ สัตว์ฝันได้หรือไม่ เป็นต้น ที่ผ่านมามีทฤษฎีจำนวนหนึ่ง พยายามอธิบายเกี่ยวกับเรื่องความฝัน แต่ก็ยังไม่ชัดเจน สำหรับพระเดชพระคุณหลวงปู่ ท่านกล่าวถึงความฝันไว้ว่า กายมนุษย์นี่แหละ เวลานอนหลับฝันไปก็ได้ พอฝันออกไปอีกกายหนึ่ง เขาเรียกว่า กายมนุษย์ละเอียด นี่รู้จักกันทุกคนเชียวกายนี้ เพราะเคยนอนฝันทุกคน รูปพรรณสันฐานเป็นอย่างไร เป็นเหมือนมนุษย์คนนี้แหละ คนที่ฝันนี่แหละ พระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านกล่าวว่า เราจะรู้จักพบปะเจอกับกายละเอียดได้ เมื่อเราทำสมาธิ และสามารถทำใจให้หยุดนิ่งได้ถูกส่วน พอจิตดำเนินเข้าสู่เส้นทางสายกลาง ณ ศูนย์กลางกายฐานที่ 7 ก็จะเข้าไปถึงกายมนุษย์ละเอียด และรู้ว่ากายมนุษย์ละเอียดนี้เองที่ฝันออกไป ถ้าเราเจอกายมนุษย์ละเอียดแล้ว จะใช้ให้ไปที่ไหนก็ได้ เช่น ให้ฝันไปเมืองเพชร ไปอรัญญประเทศ ไปพระธาตุพนม ไปเชียงใหม่ ปรากฏว่าเพียงแค่นาทีเดียว กายละเอียดก็ไปถึงสถานที่ต่างๆเหล่านี้ แล้วกลับมาเล่าให้ฟังได้ ฝันแบบนี้ไม่เหมือนนอนหลับฝัน ดังที่หลวงปู่ท่านกล่าวไว้ว่า ฝันทั้งๆที่ตื่น ไม่ใช่ฝันหลับๆ ฝันอย่างนี้ประเดี๋ยวเดียวได้หลายเรื่อง ถ้าหลับฝัน นานนักกว่าจะได้สักเรื่องหนึ่ง ถ้าเราเข้าถึงกายมนุษย์ละเอียด เราก็ฉลาดกว่าคนชั้นหนึ่ง เพราะมนุษย์รู้เรื่องหยาบๆ เราเข้าถึงกายมนุษย์ละเอียด เราจึงรู้เรื่องได้ละเอียดกว่า เรื่องลี้ลับอะไรเรารู้หมด เราไปตรวจดูได้หมดทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืน ฝันไปเรื่อย ตรวจดูทุกๆคน ถ้าฝันตื่นๆได้อย่างนี้สนุกแน่ การนอนหลับฝันโดยทั่วไปเกิดขึ้นได้สองแบบคือ 1. แบบกายละเอียดไม่ได้หลุดจากกายหยาบ เช่น เกิดจากธาตุวิปริต จิตนิวรณ์ ผู้ฝันจะฝันเพ้อเจ้อไปเรื่อย 2. แบบกายละเอียดหลุดออกจากกายหยาบไปทำหน้าที่ฝัน แบบนี้กายละเอียดจะไปพบผู้คนและเหตุการณ์ต่างๆ แล้วนำกลับมาถ่ายทอดข้อมูลให้กายมนุษย์หยาบทราบ ทำไมเหตุการณ์ในฝันถึงกลายเป็นความจริง หลายๆคนคงเคยได้ยินหรือประสบกับตัวเองว่า ฝันกลายเป็นจริงได้ ในที่นี้จะขอยกตัวอย่างบุคคลที่มีชื่อเสียง คืออับราฮัม ลินคอล์น ประธานาธิบดีคนที่ 16 ของสหรัฐอเมริกา ผู้ปลดแอกทาสผิวดำ ท่านถูกยิงตายเมื่อคริสตศักราช 1865 ก่อนถูกยิง 10 วัน ท่านฝันว่าเห็นคนร้องไห้และเห็นหีบศพวางอยู่ มีทหารยืนเฝ้าอยู่ด้วย เมื่อท่านถามว่าใครตาย ทหารตอบว่า ท่านประธานาธิบดีถูกผู้ร้ายฆ่าตาย กรณีนี้น่าจะเป็นการฝันแบบที่สอง คือกายละเอียดหลุดออกจากกายหยาบไปทำหน้าที่ฝัน แล้วนำมาเล่าให้กายมนุษย์หยาบฟัง ฝันช่วยแก้ปัญหาได้จริงหรือ เรื่องนี้มีตัวอย่างของนักวิทยาศาสตร์ที่ค้นพบความจริงขณะนอนหลับ ไม่ใช่พบในห้องทดลอง เรื่องมีอยู่ว่า เฟเดริก อัลกุสต์ เคคูเล นักเคมีชาวเยอรมัน ฝันว่าโมเลกุลของเบนซินกำลังหมุนเป็นวงกลมเหมือนงูกินหาง เขาจึงสร้างความคิดรวบยอดเกี่ยวกับคาร์บอน 6 อะตอม จับตัวเรียงกันในลักษณะวงแหวนของเบนซิน และค้นพบสูตรโครงสร้างของเบนซินในที่สุด อีกตัวอย่างหนึ่งเป็นเรื่องของนักประดิษฐ์จักรเย็บผ้าที่พยายามคิดค้นวิธีทำจักรเย็บผ้าอยู่นาน แต่ไม่ประสบความสำเร็จ วันหนึ่ง เขาฝันว่าอยู่ในวงล้อมของคนป่า เขาเห็นหอกทุกเล่มของคนป่า มีรูเจาะอยู่ที่ปลาย ความฝันนี้ทำให้เขาเกิดความคิดขึ้นมาว่า รูเข็มของจักรเย็บผ้าต้องอยู่ที่ปลายเข็ม ไม่ใช่อยู่ที่โคนแบบเข็มเย็บผ้าทั่วไป สองกรณีนี้น่าจะเกิดจากความฉลาดของกายมนุษย์ละเอียดที่ฉลาดกว่าคนชั้นหนึ่ง ดังที่พระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านบอกไว้ กายละเอียดจึงสามารถแก้ปัญหาที่มนุษย์ธรรมดาทำไม่ได้ สัตว์ฝันได้หรือไม่ นักวิทยาศาสตร์ในยุคปัจจุบันค้นพบว่า สัตว์ก็สามารถฝันได้เช่นเดียวกัน เช่น แมวมักจะฝันถึงการล่าเหยื่อ ซึ่งจะสังเกตได้จากลักษณะการเคลื่อนไหวของขาและร่างกาย สุนัขมีการเคลื่อนไหวของช่วงขาในลักษณะของการวิ่ง รวมถึงการเห่าในขณะที่นอนหลับ พระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านเคยกล่าวถึงกายละเอียดของสัตว์ไว้ว่า สัตว์เดรัจฉานที่เราเห็นปรากฏอยู่นี่ นั่นมนุษย์แท้ๆ มนุษย์ทั้งนั้น อ้ายสัตว์เดรัจฉานน่ะ ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเสีย อ้ายตัวข้างในเป็นมนุษย์ทั้งนั้นแหละ อ้ายกายละเอียดข้างใน แต่ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน น่าเกลียดชังจริงนั่น เพราะทำชั่วของตัวไปเกิด มันดึงดูดอายตนะของสัตว์เดรัจฉานดึงดูด จากคำสอนของพระเดชพระคุณหลวงปู่ที่กล่าวว่า สัตว์มีกายละเอียดเป็นมนุษย์ ทำให้เชื่อว่า สัตว์ก็น่าจะฝันได้เช่นกัน แต่ผู้ที่จะให้ข้อสรุปปริศนาแห่งความฝันเหล่านี้ได้ดีที่สุด ต้องเป็นคนที่ฝันได้ทั้งๆที่ยังตื่นอยู่ ที่หลวงปู่เรียกว่า ฝันในฝัน วิชาธรรมกายที่พระเดชพระคุณหลวงปู่ค้นพบ นอกจากจะเป็นหนทางอันประเสริฐสุด ที่ช่วยให้มนุษยชาติหลุดพ้นจากความทุกข์แล้ว ยังสามารถไขปริศนาต่างๆในใจของชาวโลกได้อีกมากมาย ค่ำคืนนี้ ใต้ท้องฟ้าที่ระยิบระยับด้วยดวงดาว ผู้คนมากมายกำลังตกอยู่ในความฝัน แต่มีคนอีกส่วนหนึ่งกำลังภาคเพียรที่จะฝันในฝัน ตามรอยพระเดชพระคุณหลวงปู่ แล้วตัวคุณล่ะ อยู่ในกลุ่มไหน?